ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ปราสาททองนิวครับ พาท่านมาดูการหว่านข้าวแห้งนะครับของฤดูการผลิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ของชุมชนละแวกเขตอำเภอขวาวศรีนครินทร์ครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนขออภัยนะครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ที่ทุ่งนา ทางไปบ้านระงอนติดถนนใหญ่ครับ ห่างจากถนน ห้าสิบ เมตรก็คือนาของ ผมเองนะครับ มาดู นี่คือคือสภาพที่นาก่อนก่อนการปรับไถอันนี้อันนี้คือไถรอบแรกไปแล้วนะครับ นี่ไถรอบแรกไปแล้ว ก็เตรียมการไถรอบสองและก่อนจะหว่านข้าว วันนี้ได้ความอนุเคราะห์จากคุณลุงรถครับคำรื่นปัญญาคิดมาเป็นผู้ ปั่นให้ปั่นหลังจากเราหว่านข้าวเสร็จนะครับ ท่านไถเสร็จรอบแรก ครับดูสภาพของทุ่งนาครับสภาพความแห้งแล้งของภาคอีสานเรานะครับ ฝนตกมาสองครั้งแล้วก็ยังมี อันนี้คือการปั่นแห้งครับ ที่ปั่นนี่คือปั่นหลังจากผมหว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับหว่านข้าวหว่านข้าวกขสิบห้า หว่านเสร็จแล้วก็ การหว่านข้าวก็ประมาณสัก ยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถ้าข้าวที่ผ่านการคัดมาแล้วนะครับผ่านการ คัดข้าวมาแล้วก็จะประมาณยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่ แต่ถ้าข้าวที่ยังไม่ผ่านการคัดก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ การหว่านข้าวนั้นจะเปลืองกว่าทำนาโยดนะครับ นาหว่านจะเปลืองกว่านาโยดถ้านาโยดก็ หนึ่งไร่ก็ประมาณสิบ สิบสองกิโลครับ อันนี้เพิ่งไถเมื่อวานครับผมไถเมื่อวานไถแล้วก็ตากแดดไว้แค่คืนเดียว <laughs> ตากแดดไว้ประมาณครึ่งค่อนวันนี่ช่วงนี้บ่ายสามเกือบบ่ายสี่โมงแล้วนะครับ แดดยังจ้าอยู่เลยครับ ไถเสร็จก็ให้ลุงรถ ไถเสร็จแล้วผมก็หว่านหว่านเสร็จแล้วก็ให้ลุงรถมามามาตีให้ให้ครับเพื่อมามาปั่น ปั่นเพื่อให้ มันเรียบนะครับแล้วก็เม็ดข้าวมันจะหล่นไปอยู่ข้างล่าง นี่ดูท้องทุ่งครับทางนี้ฝั่งด้านโน้นนะครับด้านนาห่างๆกันนิดหน่อยเขาก็เขียวแล้วครับ ครับเริ่มเขียวแล้วข้าวงอกแล้วครับหลังจากโดนฝนตก มีเจ้าเดียวที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้หว่านครับ พอดูอีกสักสองสามอาทิตย์นะครับโอ้จะเขียวชอุ่มไปด้วยพันธุ์ข้าวไปด้วยต้นข้าวนะครับ นี่นานี้ผมประมาณสองไร่ครับสามแปลงนี้จำนวนประมาณสองไร่ ลงกคสิบห้าทั้งหมดก็จะเก็บเกี่ยวประมาณกลางเอกลางเดือนตุลาครับ ประมาณ กลางถึงปลายเดือนประมาณไม่เกินวันที่ยี่สิบตุลาครับก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ หลังจากพระออกพรรษาเสร็จก็จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้ว ถ้าฝนมาถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ถ้าฝนไม่มาถูกต้องตามฤดูกาลก็อาจจะ ผัดไปประมาณต้นเดือนพฤศจิกาครับ เริ่มเก็บเกี่ยวได้ ครับมาเห็นสภาพ ความลำบากของชาวนาภาคอีสานนะครับไม่เหมือนภาคกลางครับภาคกลางก็จะมีน้ำนะครับ นี่คือสภาพที่นาติดกันที่ยังไม่ได้หว่านครับแต่ก็ไถแล้วรอบแรกแล้วแต่ต้องไถรอบหนึ่งนะครับ เพราะมันเกี่ยวดมไปด้วยต้นหญ้าครับ <laughs> ซึ่งวันนี้วัวควายก็ผูกหมดแล้วไม่มีการปล่อย ครับ อ่ะใครอยากกินลูกตาลก็เชิญครับที่บ้านชั้นเพนครับมีลูกตาลขายครับ โดยลุงมีครับวันนี้ลุงมียังไม่มาขึ้น เราเคยรับประทานข้าวกันนะครับไม่ว่าท่านไม่ว่าผมนะครับรับประทานข้าวกัน แต่ข้าวของภาคอีสานนะครับกว่าจะได้มาแต่ละครั้งแต่ละเม็ดนะครับเหมือนจะลำบากมากนะครับ โดยเฉพาะปีนี้ฝนฟ้ามา รีบมานะครับแต่มาก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะทิ้งช่วงเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า อย่างปีที่แล้วก็ทิ้งช่วงไปประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับทำให้ผลผลิตลดลงเยอะ ทีนี้ก็ราคาข้าวเปลือกปีนี้นะครับปี หกสามทับหกสี่ จากปีก่อนเคยกิโลละสิบห้าบาทปีนี้เหลือนี่ตอนนี้ เมื่อเช้าผมขายไปได้กิโลละเก้าบาทครับเก้าบาท ถ้วนๆนะครับ ถ้าข้าวสวยเราก็อาจจะได้เก้าบาทหกสิบตังค์ครับ เพราะช่วงนี้เกษตรกร ต้องทยอยชำระหนี้ธกสฉะนั้นโรงสีเขาก็อาจจะกดราคานิดหน่อยนะครับต่างคนต่างขายเนาะ เทียบราคาข้าวกับปีก่อนนะครับข้าวหอมมะลิเรากิโลละสิบห้าบาทปีหกสอง หกหนึ่ง หกสอง หกสามครับมาปีหกสี่นี้กิโลละสิบเอ็ดบาทครับ และมาเหลือสิบบาท และล่าสุดเหลือเก้าบาทตอนนี้ครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมครับ ข้าวหอมมะลิที่หน้าโรงสีประมาณสิบบาท แต่ราคาที่พ่อค้ามาซื้อแถวบ้านนอกก็กิโลละเก้าบาทครับเต็มที่แล้วเก้าบาทก็ให้อย่างอย่างอย่างเต็มที่แล้ว แต่ราคาปุ๋ยครับราคาปุ๋ยปีนี้แพงมากครับยูเรียปีที่แล้วสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับปีที่แล้วอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทครับปีนี้เจ็ดร้อยกว่าแล้วครับเกือบแปดร้อย ครับ ส่วนสูตรอื่นยี่ห้ออื่นนั้นผมยังไม่มั่นใจแต่ถ้าตากระต่ายนี่เจ็ดร้อยกว่าบาทแน่นอนแล้วครับตอนนี้เจ็ดร้อยสิบบาท เฉพาะยูเรียนะครับ ปีที่แล้วห้าร้อยกว่าปีที่นี้เจ็ดร้อยกว่าเกือบแปดร้อย ฉะนั้นชาวนาก็ ทุกแล้วทุกอีกนะครับ จะไปโทษใครก็ไม่ได้ครับโทษที่เกิดมาเป็นชาวนานี่มากกว่าครับผม นี่คือสภาพดินที่ที่ เราปั่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับส่วนมากเราจะปั่นแค่รอบเดียวครับถ้าสองรอบดินมันจะแน่น และข้าวมันจะทำให้ ข้าวงอกยากครับ ทำนาของภาคอีสานนะครับไม่เหมือนของภาคกลางนะครับภาคกลางก็จะมีน้ำแล้วก็ใช้หว่านหว่านนะ หว่านน้ำแต่ของภาคอีสานเราต้องต้องหว่านแห้งครับหว่านแห้งก็คือหว่านแล้วก็ไถกลบแล้วก็ปั่น ข้อดีของการ ทำนา นาหวานก็คือ ถ้าฝนถ้าเราหว่านเสร็จประมาณสักสี่ห้าวันถ้าฝนมันไม่ตกนะครับจะทำให้หญ้าที่เรา ที่เราไถและปั่นไว้นี่มันจะแห้งตายครับ ก็ไม่ต้อง ใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชโดยเฉพาะหญ้านะครับโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้า ช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้บ้างครับ แต่สรุปไปแล้วครับ ชาวนาปีนี้ข้าวราคาตกมากนะครับปีสี่หกนี้นะครับ จากปีสี่สาม สี่สองกิโลละสิบห้าบาทตอนนี้ปีสี่หกลดเหลือกิโลละเก้าถึงสิบบาทครับ ราคาหน้าโรงสีปักไว้สิบเอ็ดบาทแต่เวลาเอาไปขายก็ได้แค่ เก้าบาทห้าสิบหรือเก้าบาทหกสิบตังค์เท่านั้นเต็มที่ แต่แกลบนะครับโรงสีเขาขายออกกิโลละสองบาทครับ แกลบกิโลละสองบาทส่วนรำนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ โรงสีมีแต่ได้ครับได้ครับ คนที่ ขาดทุนก็คือชาวนาเรานี่แหละครับ โดยเฉพาะคนที่เช่านาก็ทำอะไรไม่คุ้มเลยนะครับ ค่าเช่าไร่ละ หนึ่งพัน บาท ค่าไถไถรอบแรก ไร่ละหนึ่งร้อยแปดสิบ ปั่นอย่างนี้อีก คือคือลักษณะคล้ายกับไถคราดนะครับปั่นอีกปั่นก็สองร้อยห้าสิบ รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณไร่ละสี่ร้อยกว่าบาทต้นทุนในการจ้างเขาไถนานะครับ ค่าเช่าอีก ไร่ละพัน ตกไปเท่าไหร่แล้วครับ พันสี่พันห้า ยังไม่รวมค่าปุ๋ยนะครับค่าปุ๋ยกับยาฆ่าหญ้าอีก ค่าเก็บเกี่ยวอีกอ่าไล่ไปชาวนาที่เช่านาก็ทำแทบไม่มีอะไรเหลือนะครับ อันนี้คือเอาเอาความจริงมาพูดกันนะครับสู้สู้ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวไม่ได้ครับโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงวัวครับเขาจะได้กับได้ครับ คือไม่ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก